สวัสดีครับ วันนี้ teacher ก็จะมาเปิดกล่องสุ่มนะครับ ซึ่งมีนักเรียนทำมาให้น้องณดากับน้องมิวนะครับ สุ่มสามเหลี่ยม สุ่มอันนี้เป็นของณดานะครับเปิดออกมาเป็นนี่มีลุ้นด้วยนะครับ มีลุ้นเป็นสีม่วงนะครับ เป็นสีม่วงเป็นแบบ rare เลยนะครับ แบบ rare หายากนั่นเองนะครับ สุ่มของมิวนะครับ สุ่มสี่เหลี่ยมจะมีสีชมพูนะครับ เป็นแบบง่าย สีแดง กลางแล้วก็สีม่วง rare นะครับ rare เปิดออกมาเป็นสีม่วงครับ โอ้โห เป็นสีม่วงนะ แบบ rare เลย หายากนะครับ สุ่มดาว ก็จะมีสีแดงเป็นแบบ rare ครับ สีม่วงเป็นแบบกลาง แล้วก็สีเขียวเป็นแบบง่าย ลองมาดูสุ่มจะโชคดีได้อะไรนะอ๋อลุ้นลุ้นลุ้นโอ้โห ได้เป็น rare ครับ อ้าว ได้แบบ rare ด้วย ดาวแดงนะครับ สุ่มได้ดาวสีแดงเป็นแบบ rare นะครับ แล้วก็อันนี้อันใหญ่สุ่มดาวนะครับ มีสี่ระดับกันเลยทีเดียว มีสีชมพูนะครับ เป็นแบบง่ายนะ สีแดงแบบกลาง สีเขียวแบบยาก แล้วก็สีส้มแบบ rare เลยนะครับผม สีส้มนะ ลองมาลุ้นกันเลยนะครับผม จะเป็นอะไรนะฮะ โอ้ คุณผู้ชม เปิดลุ้นไปพร้อมกันเลย ลุ้นไปพร้อมกันนะฮะ ลุ้นพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาธุ สาธุ ขอให้ได้สีส้ม ขอให้ได้สีส้มแบบ rare สีส้มแบบ rare เป็น เป็นไร หนึ่ง สอง สาม เอาขาด ขาด ขาด ค่อยๆนะ เปิดออกมา เป็นดาวสี สี ม่วงนะ เอาไปสีอะไรอะ สีชมพู สีชมพูนะครับ สีชมพูเป็นอะไรอะ สีชมพูโอเป็นแบบง่ายนะครับ ขอบคุณไปยังน้องซัมเมอร์นะครับ น้องซัมเมอร์ที่มีข้อความบอกว่าจดหมายยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ นายพงเพชรแนบกลางจดหมาย ขอให้ผู้ติดตามเยอะๆนะ โอเคครับ ขอบคุณนะครับซัมเมอร์ แล้วก็บอกว่าจดหมายสู่คุณครูพงเพชรขอให้มีตัง ถ้ามีตังมาแบ่งอ้ายเด้อนะอ๋อให้แบ่งตังค์ด้วยมีรถ มีรูปรถด้วยนะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณสำหรับกล่องสุ่มแล้วก็ป้ายจดหมายนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ